วันนี้นะครับเรามาเดินแถววัดสุทธาวาสนั่นเองนะครับ มาเดินเล่นนะครับ แต่แล้วเราก็เจออะไรบางอย่างนะครับ ใช่ไหมครับ พุ่มไม้พุ่มนี้หรือเปล่านะครับ ที่มีอะไรแปลกๆครับ มีไหมครับ ไม่มีแปลกเราต้องเดินต่อแล้วนะครับ ไปดูได้ข้างหน้ามีไหมครับ เจออะไรแปลกๆหรือยัง เจอหรือยังครับ ยังไม่เจอนะครับ ผมอย่ามองต่ำนะครับ มองต่ำรถสีแดงนะครับ งวดนี้แน่นอนครับ ผมมองสูงเข้าไว้นะครับ เห็นหรือยังครับ ต้นมะละกอหรือเปล่าครับ ใช่ไหมมะละกอสูงนะครับ สูงกับเสาไฟฟ้านะครับ นี่ครับเห็นไหมครับสูงครับลำต้นเบิ่มเลยครับ เปรียบเทียบกับถังน้ำสีฟ้าได้เลยนะครับ เป็นไงครับเบิ่มเลยครับ ได้ถามชาวบ้านแถวนี้นะครับ ต้นนี้ไม่ต่ำกว่า 20 ปีนะครับ สูงมากเลยนะครับ ผมไม่ต่ำกว่า 20 ปีนะครับ ตั้งแต่สะพานไม้ยันเป็นสะพานปูนนะครับ ปกติแถวนี้เป็นสวนนะครับ รู้สึกว่าจะเหลือต้นเดียวเลยนะครับ ที่นี่นะครับ เห็นไหมครับ สูงกว่าเสาไฟฟ้านะครับเวลารับประทานนะครับ น้องๆหนูๆพี่ๆนะครับ อย่าเอาไม้สอยเด็ดขาดและอย่าปีนนะครับ เพราะอยู่ใกล้เสาไฟฟ้านะครับ โปรดเรียกการไฟฟ้านะครับ ให้มาสอยมะละกอให้หน่อยนะครับ ผมถึงจะได้ทานกันนะครับ เพราะอันตรายมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ สูงไหมครับ ผมนี่เพิ่งเคยเห็นนะครับ อาจจะมีที่อื่นสูงก็ได้นะ แต่ตรงเนี้ยนะเราเห็นสูงเท่านี้นะครับ ถือว่าสูงสำหรับผมแล้วนะครับ ผมเนี่ยเป็นไงบ้างครับ มองสูงอาจมีเลขนะครับ มองต่ำก็มีเลขนะครับ